มีน้ำปลาของไทยแล้วก็ของเวียดนามนำนะคะ เข้มค่ะ ผู้ใดอยากกินข้าวคลุกน้ำปลาแซ่บๆเนาะค่ะกะยี่ห้อนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะ แม่วาสมารีวิว น้ำปลาที่มีขายอยู่ในอเมริกานะคะ แม่ว่าหาได้มาประมาณ7ยี่ห้อนี้เนาะค่ะมีน้ำปลาของไทยแล้วก็ของเวียดนามนำนะคะ แม่ว่าสิมารีวิวโดยการคลุกกับข้าวกินกับข้าวเนาะค่ะ นี่ค่ะแม่ว่าเตรียมข้าวไว้แล้ว1ถ้วยเนาะค่ะ ก่อนอื่นที่แม่ว่าสิรีวิวนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่องสะใภ้อินเดีย in USA ให้แม่ว่าด้วยค่ะ ถ้าก็แล้วก็มาเบิ่งกันเลยค่ะ แม่ว่าก็ขอเริ่มจากยี่ห้อนี้ก่อนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆสุดนั่นก็คือยี่ห้อตาทิปส์เนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาของประเทศไทยเฮานะคะ ราคาอยู่ที่1เหรียญ99เซนต์ค่ะ นี่นะคะแม่ว่าได้แกะออกมาแล้ว กินเข้มของน้ำปลาเลยนะคะแม่ว่าอยากให้เบิ่งว่าสีมันเป็นยังไงนี่นะคะ เดี๋ยวเฮามาซิมกันเลยค่ะสำหรับนี่ยี่ห้อตาทิพย์นะคะ ว่าสิแซ่บนัวปานใดกินกับข้าวแล้ว เข้มค่ะ อ่ะ มายี่ห้อที่2นะคะ คือตาปลาหมึกสควิสนะคะ ตาปลาหมึกบ้านเฮาน่ะเอง อันนี้แบบกินแห้งมากเลย นี่นะคะ ยี่ห้อตาปลาหมึก แม้ว่ามันมีความเข้ม แล้วก็หวานนิดหน่อยหนึ่งเนาะคะแต่ว่ากินน้ำปลาคือแบบตาปลาหมึกนี่แม้ว่าซื้อมาบ่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่น่าจะซื้อมาประมาณ 1.99 เซนต์เนาะค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะน้ำปลาตา oyster เนาะค่ะ อันนี้ก็น้ำปลาไทยเฮาคือกันแม้ว่าเลือกขวดน้อยมากนะคะอยู่ที่ 1.19 เนาะค่ะ ขวดใหญ่อยู่ที่ราคา 2.49 เนาะค่ะ ถ้าไปซื้อขวดใหญ่ก็สิคุ้มกว่าเด้อค่ะความเค็มแม้ว่าก็สิคิดว่าเค็มประมาณน้ำปลาตาปลาหมึกนี่แหละค่ะ เดี๋ยว ความแห้งของกินมันจะน้อยกว่าของตาปลาหมึกเนาะค่ะ รสชาติใส่ได้ค่ะ มีความ เค็มน้อยๆ มีความเค็มอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันก็มีความหวานเข้ามา แล้วกลิ่นมันก็บ่ค่อยแห้งนำเนาะค่ะ ก็ถือว่าโอเค ต่อไปก็คือยี่ห้ออร่อยดีนะคะสมัครก็สิเห็นเป็นกะทิซะมากกว่าเนาะค่ะ อันนี้มาเห็นน้ำปลาเขาเฮ็ดเป็นน้ำปลาก็เลยเอามาลองเบิ่งเนาะค่ะ ก็มีความหอมของน้ำปลาเด้ค่ะ เป็นแบบกลิ่นน้ำปลาหอมๆ เอามาชิมเบิ่งรสมันว่ามันสิเค็มบ่ รสชาติใกล้เคียงกับตัวนี้ มีความเข้มๆหวานๆ ราคาอยู่ที่ 3.69 เหรียญนะคะ ก็ถือว่า น้ำปลา ใส่ได้อยู่นะคะ มาตัวนี้นะคะ ปลาเมกะเชฟนะคะ อันนี้หลายคนล่ำลือว่าเป็นน้ำปลาแซ่บนัวนะคะ แม่ว่าซื้อมา 3.99 ค่ะ เอามาลองกัน มีความ กินเข้มๆของน้ำปลานั่นแหละค่ะ สีของไอ้เมกะเชฟนะคะก็สีเข้มเกือบทอๆกันกับ สีของน้ำปลาตาปลาหมึก เลยนะคะ แต่ว่ามีความใสกว่า เดี๋ยวเรามาซิมรสชาติกันว่า สิมีความ แซ่บนัวตามคำล่ำลือบ่เนาะค่ะ มีความเข้มๆหวานๆ แม้ว่าเข้มหน่อยก็สองตัวนี้ ก็บ่รู้อะ หรือว่ามันกินเข้มแต่ว่ามันก็เข้มล่ะค่ะ แต่ว่า มีความเข้มแซ่บนัวกินคู่กับข้าวแล้วแซ่บนัวดีนะคะ ถ้ามาเบิ่ง ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ของเวียดนามนะคะ <coughs> แม่ว่าเห็น เบิ่งมันคือจังแบบราดอยู่กับปลาเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บก็เลยลองซื้อมาลองเบิ่ง แต่ว่าคุณขา มันเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเทก็ค่อยๆเอาเนาะค่ะ จวกลงไปนี่ บ่รับประกันนะคะ เอามา สีก็คล้ายๆกับเมกะเชฟเนาะค่ะ สีบ่ต่างกัน แม่ว่ามี อันเนี้ยมีกลิ่นหอมของน้ำปลา เป็นแบบ กลิ่นหอมๆอ่ะ มันบ่ได้เป็นกลิ่นเข้มๆของน้ำปลาเด้ เข้าใจบ่ โอ้อธิบายก็บ่ถือคือกัน เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติมันว่าสิแซ่บบ่ แซ่บ มีความ คือจังน้ำปลาเขาปรุงรสมานี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าแล้ว เพราะว่าเขากับผสมมาแล้วอย่างดี <laughs> มีนะมันมีความคลุกเคล้าแล้วมันแซ่บค่ะ เขามีเกลือ มีน้ำมีปลา มีน้ำ มี น้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มี โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็มีซิตริกแอซิดนะคะ ที่เพิ่มความสมมาแน่ๆ นี่นะ มันมีความคลุกเคล้าเราแบบแซ่บเลย <laughs> โอเค มาตัวสุดท้ายค่ะ ยี่ห้อนี้เขาบอกว่า แพงที่สุด เราเป็นน้ำปลาที่แม่ว่า ซื้อกินดูหมดหลายขวดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า มันแสบนัวอีหลี แล้วก็แม่ว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำปลาของเวียดนามเนาะค่ะ เพราะเอียงกับเวียดนามหลากหลายนะคะ แต่พออ่านข้างหลังเนาะค่ะ มีความเซอร์ไพรส์มื้อนี้ Made in China ค่ะ เป็นน้ำปลาของคนจีน ตอนแรกแม่ว่าเข้าใจว่าเป็นน้ำปลาของคนเวียดนามนะคะ แม่ว่าซื้อตัวนี้มา 4.99 เหรียญนะคะ แพงที่สุด อ่ะ เข้ามา เดี๋ยวดมกินก่อน มีความกินแบบเข้มเกลือปกตินะคะ ชิมรสชาติกันนะคะ ว่าคลุกเคล้าแล้วมันสิแซ่บบ่ ก็แซ่บคือเก่า <laughs> เป็นน้ำปลาที่แพงแล้วก็แซ่บคือเก่านะคะ มื้อนี้โซเดียมสูงแล้วมื้อนี้ ไปกินน้ำหลายๆก่อนนะคะ เพื่อขับโซเดียมออก แม่ว่าสิมาบอกว่า 3 อันดับที่แม่ว่ามักที่สุดเนาะค่ะ อันดับที่3นะคะ แม่ว่าขอยกให้น้ำปลาเมกาเชฟนะคะ ราคาสูง มีความ กระแสบดีนะคะ แล้วก็อันดับที่2แม่ว่าเขายกให้น้ำปลาโตนี้ค่ะ จำไว้3มีอีปู3โตนะคะมันอันดับที่1นั่นก็คือยี่ห้อนี้ค่ะ ชินซูเนาะค่ะ ชนะเลิศค่ะ เพราะเหมาะสำหรับคลุกข้าวกินนะคะ อันนี้ราคากับบ่แพงซ้ำโตปู3โตนะคะ แซ่บอีหลีค่ะ พี่น้องถ้าผู้ใดอยากกินข้าวคลุกน้ำปลาแซ่บๆเนาะค่ะกะยี่ห้อนี้เลยค่ะ ราคาใส่ได้อยู่ มื้อนี้แม่ว่าก็บ่มีหยังหลายแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย